สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะผมจะพามาชมรถนะครับรถทดลองขับจาก Toyota Motor ที่เราซื้อมากว่า 20 คันนะฮะซึ่งทั้ง 20 คันเนี่ยไมล์เพียงหลักหน่วยเท่านั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชม 2 คันนี้ก่อนนะครับซึ่งเป็นรุ่น Smart Cab 2.4 Entry นะครับเกียร์ออโต้นะครับซึ่งทั้ง 2 คันเนี่ยคันนี้ไมล์8กิโลด้านหลังผมเนี่ยไมล์9กิโลนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันนะครับว่าเริ่มดูจากด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้าเนี่ยกระจังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ยังมีขายอยู่บนโชว์รูมป้ายแดงนะครับแล้วก็ถัดมานะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟ multi reflector นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับเริ่มจาก ยางก่อนดีกว่า ยางตัวนี้เนี่ยเป็นปี 2021 ถ้าผมจำอันนี้ 2021 นะครับก็ยังมีอายุการใช้งานได้อีกนานนะครับ และ ด้านข้างส่วนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างโครเมียมและที่เปิดโครเมียมนะครับรอยยังไม่มีการใช้งานมาเลยบันไดข้างก็มีมาให้นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ ตัวรถนะครับด้านในเนี่ย ถ้ามีกลิ่น ออกจอได้เนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่ามันกลิ่นพลาสติกกลิ่นใหม่เลยดีกว่านะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้าแต่ว่าเบาะผ้า ตัวนี้ไม่อมฝุ่นนะครับเป็นผ้าชนิดพิเศษนะครับรวมถึงพวงมาลัยนะครับควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆจากพวงมาลัยได้เลยนะครับและที่สำคัญที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับไมล์คันนี้เนี่ยจะอยู่ที่8กิโลนะครับ8กิโลแท้ๆนะครับไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะครับโตโยต้าชัวร์นะครับส่วน อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับเครื่องเสียงเนี่ยจะมีหน้าจอ 8 นิ้วมาให้นะครับพร้อมกับระบบ Apple CarPlay นะครับมาจากโรงงาน ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้และมีฟังก์ชัน Eco Mode Power Mode มาให้ด้วยนะครับ และสำหรับราคาของทั้ง2คันนี้นะครับจะแจ้งก่อนว่าถูกมากๆนะครับเพราะว่าป้ายแดงเนี่ยราคาจะตั้งอยู่ที่ 774,000 บาทคันนี้เราขายอยู่ที่ 628,000 นะครับราคาจะถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 150,000 นะครับซึ่งคุ้มค่ามากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับประกันที่ติดมากับตัวรถเราก็สามารถใช้ warranty ของป้ายแดงได้นะครับเข้าเช็คระยะฟรีได้ถึง 100,000 กิโลเช่นเดียวกันนะครับแคมเปญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยพิเศษที่เริ่มต้นที่ 2.79 นะครับหรือมีอีกแคมเปญหนึ่งนะฮะที่เป็นแคมเปญ ดอกเบี้ย 0% 6 เดือนแรกนะครับของเกียรตินาคินเราก็สามารถจัดให้ลูกค้าได้เช่นเดียวกันซึ่งลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับว่าอยากใช้แคมเปญไหนนะครับทั้ง2คันนี้เลยนะครับไม่ว่าคันนี้จะ8กิโลหรือ9กิโลก็สามารถใช้ได้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อ inbox มาได้นะครับหรือเข้ามาดูรถตัวจริงที่โตโยต้าชัวร์สมิธสาขาศรีนครินทร์ได้เลยนะครับ